สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดี ผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชม มาฟัง ใน ไลฟ์นี้นะครับ วันนี้กัปตันได้มีโอกาสนะครับ เข้ามา พูดคุยกัน ในเรื่องเกี่ยวกับ อาชีพของกัปตันนะครับ ก่อนอื่น จะขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผม กัปตันแดงนะครับ กัปตันแดง กัปตันอากกิจสุนทรวิวัฒนาการนะครับ เป็นกัปตันเดินเรือ สินค้าระหว่างประเทศนะครับ สินค้าขนาดใหญ่เดินเรือสมุทรนะครับ อาชีพของกัปตันเองเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการขนส่งทางทะเลนะครับ เดินทางขนส่งสินค้าจากเมืองท่าหนึ่งไปสู่อีกเมืองท่าหนึ่ง ชีวิตเราอยู่กับเรือ มาตลอดนะครับ ก็ ใช้ชีวิตในทะเล มายาวนาน มากพอสมควรมากกว่า 30 ปีในประสบการณ์ทางทะเลนะครับ เข้าสู่เมืองท่าต่างๆมากกว่า 80 เมืองท่านะครับ อยู่เรือมามากกว่า100 กว่าลำ นะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ทางทะเล เป็นประสบการณ์ชีวิต ที่ กัปตันเอง ได้มีโอกาสได้ มาคลุกคลีกับอาชีพทางด้านนี้ วันหนึ่ง ได้อ่านหนังสือแล้วก็ รู้สึกว่า เราน่าจะมี อะไรฝากไว้เป็นตำนานให้กับ วงการเดินเรือนี้ หรืออาชีพทางพาณิชย์นาวีนะครับ อุตสาหกรรมทางพาณิชย์นาวีนี้ ไว้บ้าง เพราะตลอดระยะเวลาของการทำงานมาทั้งหมด ตั้งแต่ร่ำเรียน จบแล้ว ทำงาน ไต่เต้าตาม ตำแหน่ง จนมาถึงขั้นสูงสุดจนเป็นกัปตันเรือ ทำงานในตำแหน่งกัปตันเรือ มากกว่า 20 กว่าปี ทำให้เรารู้ว่า ประสบการณ์เหล่านี้ เคล็ดลับต่างๆในอาชีพที่กัปตันได้ทำอยู่นี้ น่าจะได้รับการถ่ายทอดหรือ ส่งต่อ นะได้รับการถ่ายทอดหรือส่งต่อ ให้กับ รุ่นถัดๆไป ได้รู้ว่า ในอดีต ที่ ธุรกิจทางด้านนี้ยังไม่เติบโต เหมือนณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่เติบโตเหมือนณปัจจุบันนี้ มีอุปกรณ์ต่างๆมีเครื่องมือต่างๆที่ทันสมัยกว่าเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว มากมาย แต่อยากจะ มา ให้ เทคนิค ในการ ที่ได้ ทำงานมาในอดีตว่าเราได้เริ่มต้นณจุดนั้นซึ่ง ทำให้เรารู้ว่ามันเป็นพื้นฐานนะมันเป็นพื้นฐาน ที่ควรจะ มีไว้ ก่อน ที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่ ทันสมัย หรือมี เครื่องมือที่ช่วย ในการ เดินเรือ เพื่อ ให้เราได้ ทำงานกันด้วยความปลอดภัยนะครับ อาชีพของกัปตันเองนั้น มีความเสี่ยงนะมีความเสี่ยง กัปตันทำงานมาไต่เต้ามาตำแหน่งทำงานแล้วก็ไป เรียนรู้นะฮะอบรมแล้วก็ จนมาถึงกัปตันเนี้ยเราก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานของเรามา มากมาย ทำให้ณวันนี้ เราได้ เก็บสะสมมาแล้วก็อยากถ่ายทอดนะฮะอยากถ่ายทอดอยากสื่อให้กับรุ่นต่อๆไปได้รับรู้ว่าการที่จะมาถึงณตำแหน่งนี้ มันมีเทคนิคอะไรบ้างมันมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้เราสามารถ ทำงานด้วย ความปลอดภัย นะทำงานด้วยความปลอดภัยแล้วทั้งทรัพย์สินและก็ตัวเราแล้วก็ลูกเรือทั้งหมด ที่เรารับผิดชอบดูแลเขาด้วยนะครับ เพราะกัปตันจะต้องรับผิดชอบทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตนะและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะนั้นทุกอย่างเราจะต้อง เรียนรู้ แล้วเอาประสบการณ์ของคนที่เขาสำเร็จแล้ว เอามา เป็น ตัวอย่าง นะครับเพื่อทำให้ เราไม่จำเป็นจะต้อง โดนเองนะฮะไม่ต้องการเจ็บเอง นะครับ อาจจะถึงเสียชีวิตเลยด้วยซ้ำไปเพราะณปัจจุบันนี้อาชีพ ตรงนี้ ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะฮะถึงแม้จะมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยที่มีตัวช่วยที่จะทำให้ เกิด ความปลอดภัย ทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตทั้งสิ่งแวดล้อมมากมาย ก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนืองๆเป็นประจำอยู่ นะฮะตามที่กัปตันได้รับข่าวสารทางมารีนมาเรื่อยๆนะครับ แม้แต่เหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้ ก็ดีนะครับเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่คลองสุเอซนะครับ ก็ยัง มีความผิดพลาด เกิดอุบัติเหตุได้เสมอๆนะครับ เพราะอะไร เราอยู่กับธรรมชาติครับ เราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติเพราะอะไร เรามีพื้นน้ำกับท้องฟ้า นะครับชีวิตก็เหมือนมีสองด้านเวลากัปตันเดินเรือ แล้ว อยู่บนสะพานเดินเรือนะครับทางเรือก็คือหอบังคับการนะฮะส่วนทางเรือก็จะเรียกว่าสะพานเดินเรือเป็น ศูนย์ควบคุม การเดินเรือ การบังคับการเรือทั้งหมดนะครับที่อยู่บนห้องบังคับการนี้ นะครับ เมื่อเราขึ้นมา ในจุดที่มองแล้วก็จะเห็น ท้องทะเลพื้นท้องทะเลพื้นมหาท้องทะเลสีครามท้องฟ้าสีฟ้า ก็จะมีอย่างนี้ ชีวิตมีสองด้านเสมอเหรียญมีสองด้านเสมอ นะมีดำก็มีขาว มีหัวก็มีก้อยนะครับก็เป็นชีวิตสองด้านเสมอนะฮะในส่วน ของคนเรา ที่จะต้อง เจอ ดีไม่ดีได้ไม่ได้นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะนั้น อาชีพของกัปตันเองอยู่ กับธรรมชาตินะฮะอยู่กับธรรมชาติ คนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยกัปตันนี่โชคดีจังเลยนะ ที่อยู่ ก็มุมมอง <laughs> ถามว่าโชคดีไหม ก็ในส่วนหนึ่งคือเราตัดสินใจเลือกแล้ว <laughs> เราตัดสินใจเลือกแล้วนะครับถามว่าณวันนี้ก็ ทำงานมามากพอสมควรก็ถามว่า จะ ดำเนินชีวิตตรงนี้ต่อไปไหมก็ต่อไปฮะเพราะเรารักในงานที่ทำ <laughs> เรารักในงานที่ทำ ก็จนเป็นประสบการณ์ความถนัดมี skill มากมายมี experience มากมาย นะครับ เพราะนั้นเวลาเรา มองพื้นน้ำ กับท้องฟ้ามันก็จะมีอยู่เส้นเส้นหนึ่งเขาเรียกว่า horizontal เส้นขอบฟ้า นะเส้นขอบฟ้าเป็นแนวตัดระหว่างพื้นท้องทะเลกับขอบฟ้า เราก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้เส้นนั้นน่ะเส้นขอบฟ้านั้นน่ะ ที่เรามองเห็นไกลๆอ่ะ ในรัศมี20 ไมล์30 ไมล์ นะครับ ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าคืออะไรไม่รู้เลยครับ ให้มีข่าวสารที่มีดาวเทียมมี การ ตัวช่วยมากมาย แต่คุณเชื่อไหมนะครับจากที่กัปตันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเวลาออกเรือไป เดี๋ยวหลังจาก ไลฟ์ หลังจาก เทปไลฟ์สดนี้จบแล้ว คลื่นทะเลที่มันพิ้วๆมันอาจจะเป็นคลื่นลูกใหญ่ก็ได้ นี่คือธรรมชาติครับนี่คือธรรมชาติ ก็จะมีคำพูดเสมอว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลเพราะนั้นมันมีคลื่น วันนี้เราเห็นว่ามันเหมือนทะเลเรียบ ผิวมีสายลมท้องฟ้าแจ่มใส ทะเลเรียบผิวมีลมเอื่อยๆพัด ทะเลใสเหมือนกระจกเลยพื้นท้องฟ้าสะท้อนเห็นความ สวยงามของธรรมชาติธรรมชาติสวยงามครับธรรมชาติสวยงาม แต่เราไม่รู้เลยว่าในวินาทีถัดไปชั่วโมงถัดไป ธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง นะครับ ดังนั้น ในส่วนของตรงนี้กัปตันก็อยากจะมา ให้ข้อคิดเสนอแนะหรือเป็นวิทยาทานให้กับรุ่นถัดไปหรือผู้คนที่สนใจ อยากได้ข้อคิดหรือว่าเทคนิคจากกัปตัน นะครับ เพราะ ฉันคือกัปตัน เพราะฉันคือกัปตัน นะครับเพราะนั้น เราสามารถ ควบคุมสั่งการ ทุกอย่างเพื่ออะไร อย่างกัปตันนำเรืออยู่นะครับต้องเดินทาง เรามีเป้าหมาย ปลายทางคือเมืองท่าถัดไปที่จะนำสินค้าในเรือลำนี้เอาไปส่ง ให้ได้ ผู้รับสินค้ารอเราอยู่ นะครับ แต่ระยะทางข้างหน้ามันอีกยาวไกลที่กัปตันจะต้องเดินทางอีกหลายร้อยไมล์หลายพันไมล์ ที่จะต้องไปถึง สินค้าอันนี้ที่กัปตันดูแลอยู่เรือลำนี้ที่ต้องเดินทางต่อ เพื่อเอาสินค้าไปให้ลูกค้า ที่ปลายทาง ดังนั้น กัปตันจะต้องรับผิดชอบ ดูแลเอาใจใส่ จัดการ ติดตาม ทำทุกๆอย่าง ที่กัปตันต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบเรือลำนี้ทั้งลำ ดูแล ลูกเรือทั้งหมด เขาจะต้องรับคำสั่งจากกัปตันปฏิบัติ ตามที่คำสั่งของกัปตันสั่ง เพราะกัปตันสั่ง ออกไปแล้วต้องรับผิดชอบในคำสั่ง ดังนั้นมันจึงมีคนพูดว่า คำพูด ที่ออกจากปาก มันจะ เป็นนายเรา ดังนั้นเราจะต้องเป็นนายคำพูดก่อนที่จะพูดออกไป เพราะมันเป็นคำสั่ง แต่เมื่อสั่งออกไปแล้วมันจะเป็นนายเราทันที กัปตันต้องรับผิดชอบ เรืออยู่กลางทะเล เคว้งคว้างโดดเดี่ยว จะต้องทำยังไงล่ะ ลูกเรือทั้งหมด20 กว่าชีวิต จะต้องทำยังไงล่ะ เขามีครอบครัวใช่ไหมเขามี ภรรยาใช่ไหมมีแฟนใช่ไหมมีลูกใช่ไหมมีพ่อมีแม่ใช่ไหม และถ้าเรือลำนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เขาไม่ใช่คนเดียวที่เสียชีวิต แต่มันมี ห่วงโซ่ของชีวิตที่ ตามมาอีกเยอะ เรือ ถึงแม้จะจมลงเขามีประกันใช่ไหมครับแต่ชีวิตคนล่ะครับ มันตีค่าไม่ได้ นะครับ ตีค่าไม่ได้ ดังนั้น กัปตันจึงอยากจะมาให้ ข้อคิด ให้ทัศนคติ ให้สิ่งที่เป็นเทคนิคหรือเคล็ดลับต่างๆในการทำอย่างไร ถึงทุกวันนี้กัปตันยัง เป็นกัปตัน ที่ ควบคุมเรืออยู่ วันนี้กัปตันยังทำงานอยู่นะครับ ยังทำงานอยู่บนเรือยังทำงานอยู่บนเรือนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา มันเป็นบทเรียน และมันเป็นประสบการณ์ที่อยากถ่ายทอดให้รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดีนะ ถ้าได้รู้ก่อน ก็จะได้ป้องกัน เราไม่ใช่วัวหายแล้วก็มาล้อมคอกเราล้อมคอกก่อนที่วัวมันจะหายไป นะครับดังนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นประสบการณ์ของกัปตัน อยากจะมาถ่ายทอดนะครับ ในไลฟ์สดครั้งต่อไปก็คือเรื่องของ เทคนิค เตรียมตัวก่อน จอยเรือ นะครับมันเป็น สิ่งเริ่มต้นแรกเลยที่จะมาลงเรือ นะครับก็อยากจะมา ถ่ายทอดประสบการณ์มี เทคนิคอะไรบ้างที่คนที่สนใจในอาชีพนี้หรือร่ำเรียนมาแล้วมาจอยเรือ คือจอยเรือก็คือมาทำงานบนเรือเนี่ยนะครับ จะต้องมีอะไรบ้างจะต้องทำอะไรบ้างที่มันเป็นเทคนิคที่กัปตันเอง ได้ใช้นะครับได้ใช้แล้วก็ได้ดำเนิน ชีวิตด้วยการใช้ตรงนี้แหละครับมาตลอด ทุกๆครั้งที่กัปตันไปเรือกัปตันก็จะเตรียมแบบนี้แหละครับ เตรียมแบบนี้ นะครับดังนั้น ในไลฟ์สดนะครับ ช่วงเวลาถัดไป กัปตันจะมาบอก เทคนิคนะฮะ4เทคนิคเตรียมตัวก่อนจอยเรือนะครับ4เทคนิค เตรียมตัวก่อนจอยเรือนะครับมันเป็นเทคนิคง่ายๆจริงๆพื้นๆเลยครับแต่ พวกเราชาวเรือกันน่ะไม่ได้ สนใจกับตรงนี้ไงบางทีก็ทำอยู่นะแต่ไม่ได้เอามาเรียบเรียงหรือมาคัดกรองหรือมาทำให้มันเป็น วิธีการเพื่อให้เกิดทักษะ นะมาเป็นขั้นตอนวิธีการเพื่อให้เกิดทักษะเพราะนั้นเราก็จะมีขั้นตอนขบวนการที่มันเป็น ระบบ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ นะครับ เพื่อทำให้เรามีทักษะนะแล้วก็เก็บเป็น ส่วนของการแนะนำต่อได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กัปตันก็จะมารวบรวมแล้วก็เอานำมา คัดกรอง นะฮะแล้วก็เอาเพื่อเอามา สื่อแล้วก็มา อาจจะเปิดการเรียนการสอนให้ ทุกคนที่สนใจนะฮะที่คนที่สนใจได้เรียนรู้กัน นะครับ วันนี้ก็ มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ในส่วนนี้หรือ inbox เข้ามาใน เพจของกัปตันพาเที่ยวก็ได้หรือจะเป็นกัปตันอัครกิจก็ได้ที่เป็น Facebook ของกัปตันนะครับหรือเป็นเพจ กัปตันพาเที่ยวหรือเป็น i-Seminar เดินเรือชีวิตนะครับ i-Seminar เดินเรือชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้กัปตันก็จะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วมีอะไรที่ในส่วนที่ สงสัย หรืออยากจะสอบถามมีคำถามไว้ ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้เลยครับตามนี้นะฮะทิ้งไว้ในส่วนนี้ให้กัปตันแล้วเดี๋ยวกัปตันจะ ตอบให้นะครับในส่วนนี้เป็นการส่วนตัวก็ได้หรือในส่วนของไลฟ์ถัดไป กัปตันก็จะเอานำคำถามมาแล้วก็จะตอบให้ในไลฟ์นะครับ เพื่อให้ทุกๆคนได้ เรียนรู้ ถ้าอยากเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ กัปตันก็จะ นำมาเสนอให้อย่างต่อเนื่องนะครับ มีเคล็ดลับเยอะครับมีเคล็ดลับมีประสบการณ์มากมาย มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับทางทะเลมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็น เรื่องราว ของการใช้ชีวิตในทะเลเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรที่เรา อยากจะให้คนที่สนใจนะฮะหรือว่าอยากจะเรียนรู้ อยากจะมาใช้อาชีพทางด้านนี้ ก็ยินดีเสมอนะฮะยินดีเสมอที่จะให้กับทุกๆคนนะให้กับทุกๆคน อย่างน้อยมันก็สามารถที่จะสื่อว่าอาชีพนี้มันยังมีอยู่ในเมืองไทยแล้วมันจะเติบโต ในเมืองไทยได้ นะครับมันเติบโตครับขยับขยายท่าเรือขยาย กองเรือขยาย บุคลากรทางพาณิชย์นาวี มีประสบการณ์มีความรู้ เท่าเทียมมาตรฐานสากลได้นะครับก็ฝากไว้ในส่วนนี้ ครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลา <laughs> กัปตันก็ได้มาให้ความรู้ในมาแนะนำตัวแล้วก็ให้ในส่วนของ เรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ของกัปตันมา ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องราวต่างๆในข้างหน้านั้นเดี๋ยวที่มีอยู่ในตัวของกัปตันเองจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อทำให้ทุกคนได้ อรรถรส <laughs> ได้ความรู้ได้นำไปใช้ นะฮะในชีวิตของตัวเองด้วย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณที่ติดตามกันมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กัปตันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ